สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับเจนอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เจนก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการใช้งานของเครื่องวัดความดันแบบพกพาค่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง ภายในกล่องเครื่องวัดความดันแบบพกพานะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน ตัวเครื่อง แล้วก็จะมีสายรัดแขนค่ะ ค่ะเราก็รู้แล้วนะคะว่าภายในกล่องเครื่องวัดความดันนั้นมีอะไรบ้าง ต่อไปเราต้องมาดูวิธีการอ่านค่าเครื่องวัดความดันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักวิธีการใช้งานค่ะ ค่าการวัดความดันของเรานะคะ ถ้ามันขึ้นสีเขียวตรงฝั่งด้านนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นสีเขียวก็คือค่าความดันของผู้ใช้งานปกติ แต่ถ้ามันขึ้นสีเหลืองนะคะ ก็คือเสี่ยงเป็นโรคความดันนะคะ ถ้ามันขึ้นสีแดงค่ะ ตัวนี้ผู้ใช้งานมีความดันสูงนะคะ ควรไปพบแพทย์ค่ะ ค่ะ ส่วนค่าฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น เอส วาย เอส ก็คือค่าแรงดันของหลอดเลือดแดงขณะหัวใจบีบตัวนะคะ ส่วน ดี ไอ เอ ก็คือค่าแรงดันของหลอดเลือดแดงขณะหัวใจคลายตัวค่ะ ส่วนตัวสุดท้าย พี ยู แอล นะคะ ก็คือค่าอัตราการเต้นของชีพจรต่อนาทีนะคะ ค่ะ เราก็รู้จักวิธีการอ่านค่าของเครื่องวัดความดันแบบพกพาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ เครื่องวัดความดันแบบพกพาของเราจะใช้คู่กับถ่านขนาด สาม เอ สี่ก้อนใส่ด้านหลังนะคะ หรือว่าจะเสียบตรงกับสาย ยู เอส บี ก็ได้ค่ะ วิธีการใช้งานก็นำสายรัดแขนตัวนี้นะคะ มาเสียบเข้ากับตัวเครื่องวัดความดัน พอเสียบเสร็จแล้วนำผ้ารัดแขนตัวนี้ไปรัดกับแขนผู้ใช้งานโดยนำแขนสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ให้สังเกตที่จุดของลูกศรให้อยู่ใต้ท้องแขนเหนือข้อพับขึ้นมา หลังจากนั้นก็รัดแขนให้เรียบร้อย ไม่แน่นหรือว่าไม่หลวมจนเกินไป หลังจากนั้นให้มากดที่ปุ่ม Start เริ่มทำงาน แล้วก็รอให้เครื่องอ่านค่าวัดความดันของผู้ใช้งานค่ะ พอเครื่องอ่านค่าเสร็จแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าค่าความดันเป็นปกติ หรือว่าจะเป็นความดันสูง หรือว่าความดันต่ำ ให้สังเกตที่ตัวเลขนะคะ ถ้าความดันสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไป ส่วนความดันต่ำจะอยู่ที่ เก้าสิบ ลงมา แล้วก็ถ้าเป็นความดันปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ค่ะ ทุกคนก็รู้จักวิธีการใช้งานและก็การอ่านค่าของเครื่องวัดความดันแบบพกพาของเราแล้วนะคะ ว่ามีการใช้งานง่ายสะดวกสบายต่อการพกพาค่ะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ B-MED Shop ทุกสาขา หรือว่าจะสั่งผ่านเพจ หรือว่า Facebook ของ B-MED Shop ก็ได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านค่ะ สำหรับวันนี้เจนก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทางจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน